ยับยั้งด้วยธรรม เช่นการบริกรรมภาวนา มีพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆเป็นต้น บริกรรมไว้ในภายในใจของตนท่านเรียกว่าจิตตภาวนาหรือเรียกว่าภาวนา ใจเมื่อได้คุ้มครองรักษาด้วยสติอย่างดีอยู่แล้วย่อมก้าวเข้าสู่ความสงบมีธรรมเป็นหลักใจ มีใจเป็นหลักด้วยธรรมเป็นเครื่องอบอุ่นภายในใจจิตใจมีความสง่างามขึ้นมาภายในตนนั่นเรียกว่าใจมีที่พึ่งในขั้นนี้ เมื่อภาวนาจิตใจมีความสงบเย็นมากเท่าไหร่มากเท่าไหร่ ความ สุขความแปลกประหลาดความมหัศจรรย์เราไม่ต้องไปหาที่ไหน จะปรากฏขึ้นที่ใจของผู้มีธรรมด้วยความสงบนั่นแหละเป็นวรรคเป็นตอนขึ้นเป็นลำดับลำดา จนกระทั่งความสว่างกระจ่างแจ้งด้วยปัญญาพินิจพิจารณาปล่อยโลกปล่อยสงสารปล่อยเสียทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอำนาจแห่งศีลสมาธิปัญญา ปัญญาก็เป็นขั้นขั้นตอนตอนขึ้นไปถึงมหาสติมหาปัญญาก้าวเข้าสู่ความหลุดพ้นได้ เป็นอย่างดี นี่เรียกว่าจิตสร้างที่พึ่งของตน ตั้งแต่เริ่มมีศีลก็สงบ นี่พูดถึงพระเรา ผู้ปฏิบัติตนเพื่อความพ้นทุกข์ตามหลักสาขาธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว ย่อมจะก้าวเข้าไปโดยลำดับ ขึ้นสู่ธรรมขั้นสูงมีที่ยึดที่เกาะแน่นหนามั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งทะลุปรุโปร่งโล่งไปหมดภายในจิตใจ กิเลสที่เป็นขวากเป็นหนามกั้นกลางหนทางแห่งความสุขความสงบเย็นใจนั้นจะเพิกถอนออกไปเป็นลำดับลำดา จนจิตก้าวเข้าสู่ ความหลุดพ้น คำว่าความหลุดพ้นนี้คือศาสดาองค์เอกเป็นผู้ตรัสไว้ พระพุทธเจ้าเป็นที่ผู้ทรงธรรมอันหลุดพ้นนี้เรียกว่า นิพพานธรรม ครองนิพพานธรรมแล้วก็มาสั่งสอนสัตว์โลกอย่างน้อยให้มีหลักใจ คือให้ ไม่มีศีลก็ให้มีธรรมประจำใจ เช่นเราจะไปไหนมาไหน อย่าปล่อยวางธรรมะซึ่งเป็นหลักใจที่พึ่งเป็นพึ่งตายได้อย่างแท้จริง คือพุทโธ หรือธัมโม หรือสังโฆหรือธรรมบทใดก็ได้ด้วยความมีสติกำกับรักษานี่เรียกว่าผู้อบรมใจ ใจเมื่อได้รับการอบรมย่อมมีที่พึ่งมีที่เกาะที่เกี่ยวเวลาอยู่ เป็นมนุษย์ มีชีวิตอยู่นี้ก็รู้สึกมีความเยือกเย็นภายในจิตใจ มีที่พึ่งที่เกาะประจำใจนี่เรียกว่าใจมีที่พึ่ง กายที่พึ่งของกายได้แก่สมบัติเงินทองเข้าของ บ้านเรือน สินค้าบริวารต่างๆนั่นเป็นที่พึ่งของกาย อาศัยเพียงเล็กน้อยเวลามีชีวิตอยู่เท่านั้น หาเป็นที่พึ่งของใจได้ไม่ จึงต้องสั่งสมที่พึ่งของใจคือคุณงามความดีที่เรียกว่าธรรมเข้าสู่ใจ เพื่อใจจะได้มีบ้านมีเรือนมีสถานที่อบอุ่นเป็นที่อยู่ของตน นี่เรียกว่าเรือนใจ ผู้มีเรือนใจย่อมมีความสงบเย็น คำว่าใจว่าใจนี้หมายถึงอย่างไร ถ้าทั่วไปแล้วเราจะต้อง รู้กันเพียงว่า ใจคือความรู้หมดทั้งตนทั้งตัวทั้งหญิงทั้งชายทั้งบุคคลนี้แต่ละลายละลายเป็นใจใจเป็นสัตว์เป็นบุคคลคนเป็นใจ แต่หลักธรรมชาติแล้วใจคือใจ มีความรู้รู้อยู่ภายในท่ามกลางแห่งร่างกายนี้ แต่ซ่านไปหมดยึด ไม่ได้ว่าใจแท้คืออะไรท่านจึงสอนให้อบรมใจนี่ให้ใจรวมตัวเข้ามาสู่ความสงบแล้วก็เป็นจุดแห่งผู้รู้เด่นขึ้นมาภายในร่างกายนี้ นี่เรียกว่าใจ ใจนี้ไม่เคยตายไม่เคยสูญหายไปไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรมา กี่กับกี่กันก็เป็นใจอยู่เช่นนี้ แต่ว่าใจนี้พร้อมที่จะเกิดจะตายอยู่ตลอดเวลาเพราะมีเชื้อภายใน ที่จะทำให้เกิดให้ตายฝังอยู่ภายในใจ ในศัพท์บาลีท่านว่าอวิชชา อวิชชา อวิชชาคือเชื้อฝังอยู่ภายในใจให้สัตว์ทั้งหลายได้เกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดมา คำว่าเกิดนั้นหมายถึงว่า ร่างกายหมายถึงใจที่เข้าไปสู่ ร่างใด ปรากฏตัวขึ้นมาเรียกว่าเกิด เช่นคนเกิดสัตว์เกิดสัตว์ประเภทใดเกิดก็ตามนี่คือจิตวิญญาณดวงที่ไม่ตายนี่แหละ เข้าไปสิงสถิตอยู่ภายในนั้นปรากฏเป็นรูปเป็นนามขึ้นมาตามวิบากแห่งกรรมดีชั่วของตน คำว่ากรรมดีชั่วก็คือบาปบุญนั่นแหละ แทรกสิงอยู่ภายในการกระทำดีกระทำชั่วให้เป็นบุญเป็นบาปขึ้นมาที่ใจของผู้ทำใจเป็นของไม่ตายสิ่งเหล่านี้ก็ติดแนบไปตามใจนั่นแหละเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเกิดตามวิบากกรรมของตนไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเหตุอื่นใดทั้งนั้น เกิดขึ้นด้วยวิบากกรรมมีอวิชชาเป็นพื้นฐานพาให้เกิดให้ตาย การเกิดตายสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนเช่นเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเทวบุตรเทวดาเป็นเปรตเป็นผีเป็นอะไร เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ตั้งแต่วิบากกรรมดีชั่วพาให้เกิด ถ้ามีบุญมีกุศลที่ได้สร้างสมอบรมไว้ภายในใจก็พาให้ไปเกิดเป็น ในสถานที่ดีคติที่งามดังพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้แสดงไว้ว่า ไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมนี่คืออำนาจแห่งความดีพาให้ไปเกิด และอำนาจแห่งความชั่วพาให้เกิดเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกประเภทต่างๆเกิดได้ทั้งนั้นเพราะอำนาจแห่งกรรม ดีกรรมชั่วพาชั่วพาให้เกิด ท่านจึงได้สอนจิตใจเป็นสำคัญเพราะจิตใจนี้เป็นนักท่องเที่ยว คำว่าศูนย์ไม่มีในใจดวงนี้แม้ดวงเดียว ไม่เคยมีแต่ไหนแต่ไรมา ต้องเกิดต้องตายเพราะเชื้อฝังอยู่ภายในใจนั้นไม่พรากจากกันความเกิดตายจึงมีไปโดยสม่ำเสมอ เช่นเราทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันนี้ เราเกิดมาจากภพใด เราไม่ทราบแต่ความเกิดปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดมาจากภพนั้นภพนั้นตายแล้วจะต้องไปสู่ภพนั้นภพนั้นนี้ปฏิเสธไม่ได้ต้องไปอย่างแน่นอน ไปตามบุญตามกรรมของผู้สร้างความดีความชั่วเอาไว้ ท่านจึงสอนลงที่ใจ ให้อบรมจิตใจมีหลักยึดได้แก่คุณงามความดีการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนานี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการสั่งสมธรรมคือ ความดี เข้าสู่ใจของเรา เมื่อพรากจากธาตุจากขันธ์นี้ไปแล้วความดีนี้ก็จะนำไปสู่สถานที่ดีคติที่งาม แต่การทำความชั่วเราไม่ปรารถนาผลก็ตามผลย่อมเกิดขึ้นมาจากเหตุเสมอไป เราทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว ไม่ว่าไม่มีคำว่าที่แจ้งที่ลับที่ไหนไหนอุบาย กลอุบายใดๆที่จะมาลบล้างความชั่วไม่ให้เป็นความชั่วนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะการทำเราเป็นผู้ประกันเสียเองการกระทำทำได้ทั้งในที่ลับทำได้ทั้งในที่แจ้ง ไม่ว่าทำดีทำชั่วทำได้ด้วยกันผลจะเกิดไปตามกรรมที่ทำนั้นไม่นิยมว่าเป็นที่ลับที่แจ้งท่านจึงสอน อบรมให้จิตใจรู้วิถีทางเดินของตนต่อไปด้วยการประคับประคองจิตใจโดยการประกอบความดีงาม เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจต่อไป เนี่ยเวลานี้ชาวพุทธของเรารู้สึกห่างเหินต่อจิตใจนี่มากแทบจะว่าไม่มีใครสนใจ ทั้งที่หลักใหญ่ อยู่กับใจนี้ด้วยกันทั้งนั้น เรามองดูตั้งแต่ภายนอก เนี่ย ภายนอกนั้นเป็นถ้าเราไม่มีสติปัญญาก็เพื่อเป็นเครื่องหลอกลวงของกิเลส ต้มตุ๋นของกิเลสให้เราเพลิดเราเพลินเรายินดีในสิ่งนั้นยินดีในสิ่งนี้ ให้มีความดีดดิ้นไปตามสิ่งนั้นสิ่งนี้จิตใจไปเกาะสิ่งนั้นไปเกาะสิ่งนี้ซึ่งหาสาระไม่ได้เลย นี่เรียกว่าใจไม่มีที่พึ่งไม่มีที่เกาะ ไปเกาะเงินเกาะทองเกาะเข้าเกาะของเกาะสมบัติต่างๆทั่ว ประเทศเขตแดนไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์จิตใจหาที่ยึดที่เกาะเกาะทั้งนั้นแต่เป็นความล้มเหลวไปทั้งหมด ไม่ใช่ที่พึ่งของใจอย่างแท้จริงเหมือนธรรมที่ คือความดีงามที่เราสร้างขึ้นกับเราเอง เพราะฉะนั้นจึงขอให้มี ทั้งที่พึ่งของกายได้แก่กายวิ่งเต้นขวนขวายเพื่อ การครองอยู่แห่งชีพของเราและทั่วไป ด้วยการขวนขวายใน หน้าที่การงานเสาะแสวงหามาเพื่อเยียวยารักษาธาตุขันธ์นี้ให้สืบต่อไปจนถึงอายุขัย งานนี้ก็เป็นงานจำเป็นสำหรับธาตุขันธ์ของเรา การสร้างคุณงามความดีก็ เป็นงานของใจ เป็นผลที่ใจจะรับให้เราสร้างความดีนี้เพื่อเป็นสรณะของใจ สรณะของกายคือเงินทองเข้าของสมบัติต่างๆนั้นเรียกว่าที่พึ่งของกายที่อาศัยของกาย สรณะภายใน สรณะของใจได้แก่ คุณงามความดีทั้งหลาย พากันสร้างตรงนี้ให้สนใจกับจิตใจมากพอๆกันอย่างน้อยพอๆกันกับการขวนขวายหาวัตถุภายนอกเพื่อมาเยียวยาธาตุขันธ์ของเรา การหาสมบัติภายในเพื่อบำรุงรักษาหล่อเลี้ยงจิตใจและชักจูงจิตใจไปในทางที่ถูกที่ดีเป็นขั้นๆแห่งความดีที่มีมากน้อยก็ให้พยายามขวนขวายภายในจิตภายในทางเพื่อจิตใจของเราโดยสม่ำเสมอ นี่เราจะไม่เสียท่าเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ไม่ใช่เกิดมาด้วยความตกแต่ง ด้วยความต้องการมั่นหมายของเราแต่เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรม ใครจะเกิดในสถานที่ใดก็ตามเป็นไปด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมพาให้เกิดทั้งนั้น เป็นสัตว์ก็เพราะอำนาจแห่งกรรมควรจะเป็นสัตว์ก็ต้องพาให้เป็นสัตว์เป็นคนเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็ต้องอำนาจแห่งคุณงามความดีที่สร้างไว้นี้เท่านั้นพาให้ไปเกิดจึงเรียกว่าเกิดด้วยบุญด้วยกรรม ใจเป็นนักท่องเที่ยวไม่เคยชิบหายไม่เคยสูญไม่เคยตายไปที่ไหนเลย แต่ท่องเที่ยวตลอดเวลาถ้ามีคุณงามความดีใจก็รับความสุขความเจริญในภพนั้นๆถ้ามีแต่ความชั่วช้าละโมบใจก็ถูกเผาลงทุกภพทุกชาติมีแต่ความทุกข์ความทรมานประจำชาติของตนของตน ท่านจึงได้สอนไว้ให้แยกให้แยกให้มีหลัก ที่พึ่งของกายที่พึ่งของใจ ที่พึ่งของใจคือคุณงามความดี ที่พึ่งของกายคือทรัพย์สินเงินทองต่างๆให้ขวนขวายไปพร้อมๆกันเรียกว่าเป็นผู้พร้อม ไม่ขาดตกบกพร่องในส่วนใด ท่านขวนขวายตั้งแต่ทางร่างกายจิตใจไม่สนใจเลยนี่ตอนนี้สำคัญมากทีเดียว เวลาตายลงไปแล้วจะล่มจมโดยถ่ายเดียวเพราะ นิสัยของมนุษย์เราฝังด้วยกิเลสความอยากความทะเยอทะยานไม่มีคำว่าบาปว่าบุญ มีแต่ความอยากความทะเยอทะยานให้เป็นไปตามความอยากเพราะอำนาจของกิเลสนั้นจึงมักสร้างความชั่วมากยิ่งกว่าความดี ผลที่ได้รับจึงมีความทุกข์มากยิ่งกว่าความสุข นี่ให้เราพิจารณาจุดนี้ให้มากพี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธอย่าลืม คำว่าพุทธ พุทธพุทโธนี้คือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รวมกันกับคำว่าพุทโธนี้ทั้งนั้น เวลานี้เราเกิดพบพระพุทธศาสนา ได้ถือพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเราขอให้ยึดเป็นหลักใจ พระพุทธเจ้าไม่เคยโกหกหลอกลวงใครทั้งนั้นไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ตรัสรู้ขึ้นมาเพื่อถอดถอน หรือฟื้นสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากหล่มลึกคือความทุกข์ความทรมานให้ ผ่านไปได้เป็นลำดับลำดาด้วยกันทั้งนั้น ไม่เหมือนกิเลส เรื่องกิเลสนี้เป็นตัวต่อต้มตุ๋นหลอกลวงนับแต่ปู่ย่าตายายของกิเลสมาถึงลูกเต้าหลานเหลนของกิเลสคือสกุลแห่งความหลอกลวงสัตว์โลกอย่างแยบคายคือกิเลส เราไม่ทันกลมายาของมัน จึงมีแต่การดีดดิ้นไปตามความทะเยอทะยาน โลกก็ไม่มีเมืองพอเอาจนตายนี่กิเลสลาก สัตว์โลกที่ลุ่มหลงให้โลภจนกระทั่งตายไม่มีเมืองพอ สมบัติเงินทองเข้าของได้มาเท่าไหร่ไม่มีคำว่าพอ ไม่ว่ามากว่าน้อยได้มาเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มความทะเยอทะยานความอยากความดีดความดิ้นมากขึ้นสร้างกองทุกข์ขึ้นแก่ตัวเองในเวลาที่ดีดที่ดิ้นนั้นเป็นประจำไปเลย นี่เรียกว่ากิเลสมันหลอกอย่างนี้หลอกให้โลภโลภจนไม่มีป่าช้า ทั้งที่เราก็จะตายเหมือนโลกทั่วไป จะตายแล้วจะไปที่ไหนไม่คำนึงขอให้ได้โลภอย่างถึงใจพอใจก็แล้วกันนี่กิเลสเอาอย่างนั้นไม่มีเหตุมีผลอะไรเลยเนี่ยสำคัญมากที่สุดจึงต้องมีธรรมเป็นเบรกห้ามล้อ คนไม่ตายโลภด้วยกันมีความอยากได้ด้วยกันนั่นแหละ แต่ให้อยากอยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรม อยากได้เพื่อ ความเป็นสิริมงคลเพื่อความสงบร่มเย็นแต่ อย่าอยากจนกระทั่ง ก่อฟืนก่อไฟเผาตนด้วยความอยากไม่มีเมืองพอเนี่ยให้พากันระมัดระวัง ชาวไทยเรารู้สึกจะขาด ธรรมมากขาดสรณะภายในจิตใจมากจึงน่าวิตกมากหลวงตาเอง ก็เคยเป็นมาแล้วในเรื่องจิตใจ จึงได้นำสิ่งที่ปฏิบัติมานี้มา สั่งสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความเป็นสัตย์เป็นจริงด้วยความแน่ใจ ในการแนะนำธรรมบทใดก็ตามเราสอนด้วยการถอดออกมาจากหัวใจมาสอนจริงๆได้ปฏิบัติมาอย่างนั้น ครั้นเวลากิเลสมันแน่นมันหนามันไม่ได้มองหานรกสวรรค์อะไรเลยนะ บาปมันไม่เชื่อบุญมันไม่เชื่อนรกสวรรค์ไม่เชื่อทางนั้นเชื่อแต่ความอยากความทะเยอทะยานความดีดความดิ้นที่ก่อไฟเผาตัวนี้เท่านั้นเป็นหน้าที่เป็นงานของกิเลส แต่งานของธรรมต้องมีการหักห้ามการห้ามล้อในการทำชั่วช้าละโมกต่างๆถึงกับตัดขาดไม่ทำนี่เรียกว่างานของธรรมต้องให้มีแทรกกันไปอย่างนี้ถ้าให้มีแต่งานของกิเลสอย่างเดียว มันจะลบล้างความจริงทั้งหลายหมด จะเหลือแต่ความจอมปลอมเต็มโลกเต็มสงสารตกแต่งกันให้สวยงดงาม งามเท่าไหร่ไม่พอใจงามเท่าไหร่พอใจ ได้เท่าไหร่ไม่พอมีแต่ความดีความดีนี่เป็นเรื่องของกิเลสฉุดลากหัวใจสัตว์โลกที่หลงตามมันให้ล่มจมไปได้ตลอดมาจึงต้องมีธรรมเป็นเครื่องยับยั้งชั่งใจตัวเอง และพยายามปฏิบัติคุณงามความดีเข้าสู่ใจ มีเรียกว่าเป็นชาวพุทธ คำว่าพุทธะคือท่านผู้รู้ท่านผู้วิเศษนำธรรมะที่เต็มไปด้วยเหตุด้วยผลมาสอนพวกเราขอให้ยึดเป็นหลักใจไว้อย่าเพลิดเพลินจนเกินเนื้อเกินตัวเฉพาะอย่างยิ่งที่ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้โลกมากอยู่เวลานี้และเด่นมากกว่ากิเลสประเภทอื่นๆก็คือตัวราคะตัณหา ราคะตัณหานี้ดีดดิ้นมากทีเดียว นี่เรียกว่าตัวสกปรกที่สุดในบรรดากิเลสทั้งหลายตัวสกปรกที่สุดคือราคะตัณหา ไม่มียางอาย ไม่มีคำว่าพอ ดีดดิ้นไม่มีสูงมีต่ำถ้าให้เป็นตามอำนาจแห่งราคะตัณหาจริงๆแล้ว ไม่มีธรรมเป็นเบรกห้ามรอแล้วกิเลสตัวนี้จะไม่มีคำว่าสูงว่าต่ำขอแต่ได้อย่างเดียวได้อย่างเดียวไม่ได้นิยมว่านั่นเป็นพ่อนี้เป็นแม่นั่นเป็นลูกนี้เป็นน้องนั่นเป็นพี่ นั่นเป็น คนฐานะนั้นฐานะนี้กิเลสจะกลืนไปหมดเลยกลืนไปหมดเลยนี่เรียกว่าราคะตัณหาที่มันมีธรรมเข้าเป็นเบรกห้ามรอที่เราพออยู่พอกินพอเป็นพอไปงามตาบ้างทุกวันนี้ ว่าสัตว์เป็นสัตว์คนเป็นคน เขาเป็นเขาเราเป็นเราพ่อเป็นพ่อแม่เป็นแม่ญาติเป็นญาติพี่เป็นพี่น้องเป็นน้องก็คือธรรมนั่นแหละแบ่งสรรปันส่วนเอาไว้จึงให้มี หิริโอตตัปปะ มีความละอาย ต่อบาปต่อกรรมซึ่งเป็นบาปเป็นกรรมจริงๆในการทำผิดจากกิเลสข้อตัวนี้จึงต้องได้ระมัดระวังให้มาก ท่านสอนว่ากาเมสุมิจฉาจาร คือการล่วงล้ำเบื้องต้นท่านก็สอนว่าไม่ให้ล่วงล้ำสามีภรรยา ของคนอื่นซึ่งไม่ใช่ของตน แต่กิเลสตัวนี้มันล่วงล้ำไปหมดเลยไม่มีอะไรมันล่วงล้ำได้เท่านั้นถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องรักษา นี่ตัวนี้รุนแรงมากขอให้พากันระงับดับมันลง การจับจ่ายใช้สอยการลืมเนื้อลืมตัวความฟุ้งเฟ้อเหิมเพราะอันนี้เป็นต้นเหตุเป็นตัวหนุนก็จะเบาลงไป การอยู่การกินการใช้การสอยการประพฤติตัวจะมีขอบเขตเมื่อมีธรรมเป็นเครื่องห้ามล้อตัวราคะตัณหาได้พอประมาณ บ้านเมืองจะมีความสงบร่มเย็น สามีกับภรรยาก็จะอยู่กันเป็นสุขตายใจกันได้ เพราะศีลข้อนี้เป็นเครื่องประกันตัว สามีก็เย็นใจว่า ได้ภรรยาหรือว่าได้เมียมาแล้วว่าเป็นเมียจริง เป็นผู้ฝากเป็นฝากตายภรรยาก็ได้ผัวมาแล้วเรียกว่าได้ที่ยึดที่เกาะได้ที่อบอุ่นที่ฝากเป็นฝากได้แล้วต่างคนก็มีความฝากเป็นฝากตายต่อกันด้วยศีลข้อนี้เป็นเครื่องบังคับเอาไว้ให้อยู่ในความ สงบร่มเย็นต่อกันท่านจึงเรียกว่ากามคุณ คือกามเป็นคุณ กามเป็นคุณได้เพราะ ศีลเพราะธรรมเข้ากำกับรักษา ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้ว ก็เป็นกามโทษเผาบ้านเผาเมืองเผาลูกเผาเมียเผาผัวเผาครอบครัวเย่าเรือนเผาก็ได้หมดราคะตัณหานี่คือกองไฟอันใหญ่หลวง มันเป็นไปได้ทั้งนั้นท่านจะต้องมีศีลเป็นเครื่องบังคับรักษาไว้ให้อยู่ในความเหมาะพอดี เช่นสามี ให้มีภรรยาเพียงคนเดียว ภรรยาก็ให้มีสามีเพียงคนเดียว อย่ายุ่งกับใครทั้งนั้นเพราะนอกนั้นเป็นพิษทั้งหมดหญิงก็เป็นหญิงเปรตหญิงผีหญิงกาฝากชายก็เป็นชายเปรตชายผีชายกาฝากเข้ามาทำลาย เป็นฟืนเป็นไฟเผาบ้านเผาเรือนเราได้โดยไม่สงสัยท่านจึงบังคับเอาไว้ ให้ยินดีเฉพาะ สามีภรรยาของตนเท่านั้นท่านเรียกว่าอภิชตา คือความมักน้อย คือมักน้อยใน อารมณ์อันนี้เอง ถ้ามาให้ อะไร มาเพิ่มเข้ากว่านี้อีกจะเป็นไฟขึ้นทันทีสามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันด้วยความไว้วางใจนั้นเป็นที่เหมาะสมแล้วอบอุ่นแล้วเท่ากับ เรามีกองมหาสมบัติภายในครอบครัวของเราตายใจกันได้ใจมีความสงบร่มเย็นใจมีความฝากเป็นฝากตาย มีความอบอุ่นต่อกันเพียงเท่านี้เอาเงินแสนมาแลกก็สู้ไม่ได้ คนที่มีศีลธรรมข้อนี้กำกับใจ จะมีเงินกี่แสนกี่ล้านก็ตามไม่มีความหมายสุดท้ายก็สมบัติเหล่านั้นก็มากลายเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้คนที่ลืมตัว ที่มีเมียมีผัวมากๆนั่นแหละ ท่านจึงสอนให้ว่า ความสุขจริงๆสำหรับฆราวาสแล้วไม่มีที่ไหนเป็นจุดเด่นยิ่งกว่าความเป็นผู้ปราดมีความปรารถนาน้อย คือมีเพียงผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้น อย่างอื่นถือเป็นพิษเป็นภัยไปหมดตัดขาดกระบั้นลงไปด้วยศีลข้อเด็ดขาด ห้ามอย่างเด็ดขาดไม่ให้อาจเอื้อมไม่ให้ยินดีกับสิ่งใด ให้มีเพียงเท่านี้ นี่เรียกว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรม บังคับ กิเลสตัวนี้ไม่ให้มันลุกลาม แล้วมันก็กลายเป็นไฟในเตา คือไฟในเตาเรารักษาเราหุงต้มแกงใช้แสงสว่างกับมันได้สว่างสว่าง ไม่ให้มันออกนอกเตาถ้าออกนอกเตาเมื่อไหร่แล้วเผาบ้านเผาเมืองตึกรามบ้านช่องเผาไปได้หมดในกามกิเลสตัวนี้ก็ให้เป็นไฟในเตาเตาของมันคืออะไร เตาของราคะตัณหาตัวนี้ ผัวคือเตาอันหนึ่งของเมียเมียคือเตาไฟอันหนึ่งของผัวต่างคนต่างรักษาเตาไฟนี้ไว้อยู่ในขอบเขตแล้วสามีภรรยาคู่นั้นจะอยู่ร่วมกันเป็นสุข พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ลูกเต้าหลานเหลนเกิดขึ้นมาก็ถือเอาคติตัวอย่างที่ดีงามจากพ่อแม่ไปปฏิบัติก็เป็นบ้านที่มีขื่อมีแปรมีความสงบร่มเย็นมีระเบียบสวยงามชุ่มเย็นตานี่แหละอำนาจแห่งศีลธรรมถ้าเรานำมาปฏิบัติเราจะเห็นประจักษ์ตาของเราประจักษ์ใจของเรา ว่ามีความสุขขนาดไหนเพียง ศีลข้อที่3เท่านั้นเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า คู่ครองในครอบครัวของเรามีความสงบร่มเย็นขนาดไหนเพราะไม่มีสิ่งละแคะละคายที่จะเป็นไฟมาเผาบ้านเผาเมืองของเราโดยแบบที่ว่าผัวกาฝากเมียกาฝาก มีสองคนเท่านี้พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้เลยนี่แหละอานิสงส์หรือคุณค่าแห่งศีลเห็นประจักษ์ใจต่อผู้รักษาไม่ใช่ว่า เวลานี้เราจะทำอะไรก็ได้ตายแล้วค่อยไปสวรรค์ทีเดียว อย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกนั่นเป็นเรื่องของความลุกลามแห่งกิเลสตัณหาได้ไม่มีวันพอแล้วเผาเราทั้งเป็นทั้งเป็น จึงต้องให้มีศีลธรรมเป็นเครื่องเยียวยารักษาให้ดี นี่